มาดูกรณีการทุจริตบัตรทองที่มีการเบิกคัดกรองโรคกองทุนบัตรทองเกินจริงนะคะทำให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ค่ะยกเลิกสัญญากับคลินิกและโรงพยาบาลเอกชน หกสิบสี่ แห่งในพื้นที่กรุงเทพนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะยืนยันกรณีที่เกิดขึ้นมีประชาชนถูกกระทบกว่า แปดแสน คนนะคะซึ่งยังได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะโดยยืนยันจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างรวดเร็วค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
เจ้าหน้าที่สายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.รับโทรศัพท์ผู้ที่โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเป็นวันละ สองหมื่น สาย จากปกติเดือนละ หกหมื่น สาย หลังจากสปสช.ยกเลิกสัญญาหน่วยบริการที่เป็นคลินิกชุมชนอบอุ่น และโรงพยาบาลเพิ่มอีก หกสิบสี่ แห่ง ที่เบิกจ่ายค่าบริการคัดกรองโรคกองทุนบัตรทองเกินจริง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยอมรับว่าปัญหานี้เกิดจากการทุจริตส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย และยืนยันว่าสิทธิบัตรทองของประชาชนกลุ่มนี้ยังคงอยู่ และการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น ต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบ
สิทธิบัตรทองไม่หายแน่นอนนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยเราต้องการให้จากสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยนะ นะครับทั้งทุกโรคทุกที่นะครับไม่มีการตัดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยมีความเข้าใจผิดซึ่งผมก็มั่นใจว่าคงเป็น คงเป็นการใส่ร้ายป้ายสีมาจากผู้ที่เสียผลประโยชน์จากการที่สปสช.ต้องยกเลิก คลินิกต่างๆนะครับก็พยายามป้ายใส่ร้ายป้ายสีมาโดยเอาประชาชนมาเป็น ตัวประกันอย่างที่
สปสช.ตรวจสอบทุจริตมาอย่างต่อเนื่อง หลังพบพิรุธการเบิกชดเชยค่าตรวจคัดกรองโรคเมตาบอลิก หรือโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ทำให้ก่อนหน้านี้มีคลินิกที่ถูกยกเลิกไปแล้ว สิบแปด แห่ง รวม แปดสิบสี่ แห่ง ขณะเดียวกันอยู่ระหว่างการตรวจสอบคลินิก หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง ว่ามีความผิด หรือต้องปิดบริการหรือไม่ ขณะนี้คาดว่ามีประชาชนถูกกระทบ หนึ่ง ล้านคน
เรากำหนดไว้เลยว่าเป็น X บาท นะเช่นเราบอกว่าสำหรับการส่งเสริมป้องกันโรคเนี่ยนะให้หัวละสามร้อยบาท ต่อประชากรถ้าเขาดูแลประชากรหนึ่งร้อยคนก็ได้ไปสามล้าน สามล้านนี่อยู่ที่นั่นแล้วก็บอกว่าถ้าประชาชนมารับบริการหรือไม่มารับบริการท่านก็จะได้ไปทั้งสามล้านนี่แหละ นะดังนั้นเนี่ยพอเหมาจ่ายไปแล้วเนี่ยมันก็วัดผลยาก ถูกไหมฮะแล้วก็เราก็รู้กันอยู่ว่าถ้าเราให้แต่การรักษาพยาบาลอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการส่งเสริมป้องกันโรคเลยเนี่ยมันมีแต่จะใช้งบประมาณมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเราจึงอยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคดังนั้นการกำหนดวิธีการจ่ายเงินใหม่จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเข้าถึงบริการแต่นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็กระตุ้นทำให้อย่างอย่างที่บอกนะฮะให้บริการมากได้ค่าได้ได้ค่ารักษาพยาบาลมากได้ค่าตอบแทนมากจึงมี การใส่ข้อมูลที่ไม่ได้ให้บริการจริงเข้ามาซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องแก้ไข
การทุจริตบัตรทองกรณีล่าสุดทำให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ประมาณ แปดแสน คนที่ขึ้นทะเบียนสิทธิ์ในคลินิกเหล่านั้นถูกกระทบ หากสปสช.ไม่ดำเนินการจะเป็นผลลบกับประชาชนโดยตรงจากการถูกสวมสิทธิ์การบริการทั้งที่ไม่ได้รับการคัดกรองเบาหวาน ความดัน กระทบต่อองค์กรที่จะไม่ได้ข้อมูลเพื่อวางแผนบริหารจัดการ และกระทบต่องบประมาณที่เป็นภาษีของประชาชน กรณีที่เกิดขึ้นนี้มีเสียงสะท้อนจากตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพ
ไม่อยากเชื่อว่าว่าว่าคนในระบบที่ที่อยู่กับการดูแลรักษาเรื่องสุขภาพคนจะจะทุจริต นะไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เพราะมันเป็นการโกงบนชีวิตสุขภาพของประชาชนสองล้านกว่าคน
โรงพยาบาลของรัฐส่วนใหญ่พบความแออัดของผู้ป่วยนอกที่ต้องไปรอคิวเพื่อรับการบริการ จึงทำให้เกิดคลินิกชุมชนอบอุ่นที่ขณะนี้พบว่าทุจริตแล้วกว่า แปดสิบ แห่ง มีข้อเสนอจากตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพต้องการให้ผู้ที่อาศัยในกรุงเทพมหานครเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ
หนึ่งคือเราต้องขยายต้องเพิ่มจำนวน หน่วยบริการแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นความฝันเลยเนี่ยทุกเขตในกทมจะมีโรงพยาบาลประจำเขต นะพอมีโรงพยาบาลประจำเขตปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาล เป็นเหมือนกับแม่ข่ายให้ศูนย์สาธารณสุข ให้ศูนย์ให้ศูนย์สาธารณสุขที่อยู่ภายในเขตตอนนี้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพของศูนย์สาธารณสุข ให้มากขึ้นมีหมอจริงๆออกไปทุกวันมีพยาบาลประจำอะไรตามอัตราที่ตอนนี้ก็มีอยู่เนี่ยก็มันก็จะให้เสริมให้มันแข็งแรงขึ้นมันก็จะรับผิดชอบจำนวนประชากรแบบนี้ได้เยอะขึ้น ดังนั้นการที่เราต้องพึ่งพาคลินิกเอกชนเนี่ยมันก็อาจจะลดลงแล้วทำให้เรามีข้อต่อรองในการที่จะเลือกคลินิก ที่ที่มีคุณภาพจริงๆไม่ทุจริตเนี่ยเข้าเข้ามาในระบบมากขึ้น
แนวทางการแก้ปัญหา สปสช.แบ่งเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรก ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการในคลินิกชุมชนอบอุ่น และผู้ป่วยที่รับบริการในโรงพยาบาลส่งต่อ ส่วนหนึ่งมีคิวรอผ่าตัดล่วงหน้า สปสช.เขต สิบสาม กทม ได้ขอรายชื่อและประสานส่งต่อโรงพยาบาลในระบบเพื่อให้การรักษาต่อเนื่องแล้ว กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่ยังรักษาตัวเป็นคนไข้ในโรงพยาบาลกลุ่มที่สามหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ใกล้คลอด และกลุ่มที่สี่คนไข้ฟอกไตต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้ สปสช.ได้ประสานหน่วยบริการรองรับแล้ว ส่วนผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นเบาหวาน ความดัน สปสช.เขต สิบสาม กทม อยู่ระหว่างการประสานหาหน่วยบริการใหม่ให้เช่นกัน ส่วนประชาชนที่มีแผนการรักษากับหน่วยบริการทั้ง หกสิบสี่ แห่ง สามารถเข้ารับการรักษาต่อเนื่องจากที่โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนคู่สัญญา กับสปสช.หรือศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ได้โดยไม่ต้องใช้หนังสือส่งตัว